ของเรานะครับนำมาโดยพี่ง้อพันทิพย์ครับเป็นหัวหน้ากอง เก๋กอบเกียรติป้อยแก้วครับ พี่เก๋ครับ เป็นวิทยากรระดับ10นะครับ แล้วก็ยังมีทางพี่โต้งภูมิพันธ์ครับ สวัสดีครับอยู่ทางนู้นด้านนู้นนะครับ แล้วก็ คนสุดท้ายเพื่อนให้ทางท่านนายกนะครับ แนะนำทีมงานท่านนายกสัก
ผมนายพรแสงแก้วหนิงครับก็เป็นนายกสมาคมนักข่าวพัทยาครับก็จะทำสื่อหลายช่องหน่อย แล้วก็ หนิงครับหนิงเล็กโสพลเคเบิลทีวีทำช่อง5ด้วยครับแล้วก็น้องครับ เพจอะไรนะ ฮะ พัทยาโพสต์ครับผมเมื่อกี้จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ อะไรอะลืมชื่อเลย โฟ ครับ ครับเมืองพัทยาครับ ลืมชื่อตีนิวครับ บันดีเคเบิลครับ ครับผมพี่ดาวเต้สัตหีบนิวครับ ต้าครับต้าสัตหีบนิวเหมือนกันครับ อ้นครับสัตหีบนิวครับ กระแสข่าวครับ แล้วก็น้อง
น้องแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนของประชาสัมพันธ์ของกฟผ.เนี่ยพาพวกผมไปหลายๆที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็ได้ทานข้าวพบปะสังสรรค์กันอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับอันนี้ต้องขอบคุณ ทีมงาน ระยองจันทรา ประมาณครึ่งหนึ่งของทางภาคตะวันออกประมาณ 5-6 จังหวัด เพียงแต่วันนี้ขึ้นมานะครับครับขอบคุณครับทีนี้ ในส่วน